สีแรกเราเป็นสีแดง
สำหรับวันนี้รถที่เราจะลองนะครับเป็น CBR หกร้อย อาร์ อาร์คันนี้นะครับ
ขับขี่ปลอดภัยนะครับขับขี่ปลอดภัย
ก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเป็นไง
save รถไว้ให้คนอื่นเขาด้วย
ทำไมมันใหญ่ยังวะ ใหญ่กว่าไส้ที่หกอีกอะ
เอาครับกรุ๊ปแรกพร้อมแล้วสตาร์ทรถเลยครับกรุ๊ปแรกพร้อมแล้วสตาร์ทรถเลยครับนำรถไปที่ปากทาง
นั่นแหละ
pit ได้เลยครับผม
โอ้ยฟอยอย่างใหญ่อะ
ครับผมที่ที่กำลังจะลงนะครับผม เอาโคมหักลุกตีนะครับผมก็โคมหักลุกที่หนึ่งรอบนะครับแล้วก็ค่อยออกมานะครับผมไม่ใช่ว่าโคมหักลุกตีปั๊บแล้วเลี้ยวออกเลยนะวิ่งก่อนหนึ่งรอบแล้วก็ออกมา พอเข้าสนามปิดคิวด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดโปรนะครับ ผมมาเป็นบ่อยขี่แม่งจบแล้วลืมเปิด
ขับขี่ปลอดภัยอย่าให้ใครชนครับ
รอที่ปากกับพี่ด้วยนะครับ ครับผม ผมอะไรนะครับโปรโมชั่นนะครับแล้วก็
ครับ
เหลือขาระฆังครับ ยังไม่ได้ล็อก
ของผมมันล็อกไม่ได้มันต้องรัดเข้าไปอย่างเงี้ย
ดึงดึงให้แน่นที่สุด
แน่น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 
เออคอมาครับ เท้า เท้า
ไปเลยใช่ไหม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง ยาง ของ Vredestein กันนะเพื่อนๆว่ายางจะเป็นยังไงเนาะว่าเกาะยึดการยึดเกาะถนนเป็นยังไงบ้างหนึบแค่ไหนเข้าโค้งเป็นยังไงดูดมากน้อยแค่ไหนนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกครั้งครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกครั้ง ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OFF Run Channel นะครับผมวันนี้เราลองยาง Vredestein กันนะครับ ว่ามันจะมีความหนึบมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าเพื่อนๆว่ามันเป็นยังไงเนาะ
เดี๋ยวเรามาทดสอบสมรรถนะของยาง Vredestein ตัวที่ผมใช้กันดีกว่านะครับเพื่อนๆซึ่งตัวที่ผมใช้เนี่ยเป็นตัว Centauro NS นะครับใช้กับ CBR หกร้อย อาร์ อาร์ คันนี้นะครับ ซึ่งยางตัวนี้ผมบอกเลยครับเพื่อนๆว่าเป็นยางเหมาะสำหรับบนท้องถนนและสนามนะครับซึ่งวันนี้อากาศเนี่ยก็เป็นใจให้เรามาทดสอบยางมากๆเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยฝนมันเพิ่งตกทำให้วันนี้อากาศมันค่อนข้างจะเย็น แล้วรอบที่ผมได้มาลอง test เนี่ยก็เป็นรอบของสื่อมีเดียนะครับก็จะมีช่องดังหลากหลายช่องก็มา test ยางตัวนี้กันนะครับรวมถึงช่องพี่เบนซ์บีบิ๊กไบค์ก็มานะครับซึ่งผมก็เป็น เอฟ ซี ของเขานะครับผม เฮ้ยเพื่อนๆส่วนตัวผมคิดว่าการเข้าโค้งเนี่ยมันลงไวและการยึดเกาะถนนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับแต่แรกๆเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยชินเนาะเพราะว่าตอนแรกเราขับตัว แซด เอ็กซ์ หก มาแล้วเรามาลอง CBR หกร้อย อาร์ มันก็จะรู้สึก feeling ที่มันต่างกันอ่าแต่เดี๋ยวเรามาลองรอบต่อไปเลยดีกว่าว่าการเทโค้งเนี่ยการให้ feeling ในการขับบนบนสนามเนี่ยมันเป็นยังไงเฮ้ยการยึดเกาะบนถนนเนี่ยรวมถึงการเข้าโค้งเนี่ยมันดี มากๆเลยนะเพื่อนส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าจากรอบแรกที่ผมได้ลองมาเนาะมันมันดีนะครับ feeling มันได้เพราะด้วยหน้ายางที่เป็นสอง compound การยึดเกาะถนนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีอ่า เรามาดูตอนเข้าโค้งกันดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าการเข้าโค้งเนี่ยมันเป็นยังไง เฮ้ยการเข้าโค้งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันลงไวและการยึดเกาะถนนเนี่ยมันดีมากๆเลยครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ายางตัวเนี้ยด้วยคุณภาพของยางและราคาที่มันจับต้องได้ราคาไม่แพงเนี่ยเพื่อนๆถ้าเทียบกับเรื่องของความคุ้มค่าผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันคุ้มค่านะจากที่ผมลองมาในสนามเนาะประเด็นเลยนะเพื่อนผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยผมไม่ชินกับรถว่ะเพราะรู้สึกว่าผมขับ แซด เอ็กซ์ หก มาแล้วพอมาลองขับ CBR หกร้อย อาร์ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมี quick shift หรือเปล่านะเพื่อนแต่ผมลองเตะเกียร์แล้วแม่งเตะเกียร์ไม่ขึ้นอ่ะสงสัยว่าเราได้เกียร์เดียวทั้งสนามแน่เลยว่ะเพื่อนๆเพราะว่าผมไม่รู้ว่าแม่ง quick shift คือเราเราได้ลองเตะ quick shift แล้วเว้ยเพื่อนๆแต่มันเตะไม่ขึ้นซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะต้องกำคลัตช์แล้วเตะ เออซึ่งแม่งแบบไม่เคยไม่เคยได้ลองขับคันนี้เว้ยพอมาลองขับแล้ว feeling แม่ง ต่างกับ แซด เอ็กซ์ หก มากๆเลย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเมื่อเราขับมาสักพักเนี่ยเพื่อน หน้ายางอ่ะมันเริ่มร้อนขึ้นเดี๋ยวเรามาลองจัดเต็มเลยดีกว่าว่าเฮ้ยยางตัวเนี้ยมันหนึบมากน้อยแค่ไหนบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยยางตัวเนี้ยมันลงสนามได้ยางจะหมดไวหรือเปล่าบอกเลยครับเพื่อนว่ายางของ Vredestein ตัวที่ผมใช้ตัว Centauro NS เนี่ยไม่หมดไวแน่นอนจึงมั่นใจได้เลยทั้งการใช้บนท้องถนนและสนามนะครับแต่ประเด็นตอนเนี้ยผมคิดว่า แต่ตอนนี้ผมคิดว่าแม่งต้องกำคลัตช์ว่ะไอ้ CBR หกร้อย อาร์ เนี่ยเพราะว่าแม่งถ้าไม่กำคลัตช์มันเตะ quick shift ไม่ขึ้นจริงว่ะเพื่อนๆซึ่งส่วนตัวที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆของงาน Vredestein นี้ก็จะเป็นในส่วนของ การขับขี่ที่เขามีรถหลากหลายรุ่นให้เรา test ในในสนามนะครับแล้วก็ยางจะมีให้ test สองตัวจะเป็นรุ่น Centauro ST กับ Centauro NS นะครับซึ่งอย่างที่ผม พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะว่า เอส ที มันเหมาะกับตัวไหน NS เหมาะกับตัวไหน อืมและที่สำคัญเลยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่มันดีกับสนามเนี่ยผมคิดว่าเขาอะจำกัดคนเข้ามาในสนามเลยรู้สึกว่าเราได้ทดสอบยางได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเฮ้ยใครจะแซงใครจะขับช้าขับเร็วเราขับไปเรื่อยๆของเราได้เรียนรู้ feeling จากที่ผมลองมา สี่ถึงห้า รอบนะครับผมรู้สึกว่า ยาง Vredestein ตัวที่ผมใช้ตัว Centauro NS เนี่ยความรู้สึกโดยรวมผมรู้สึกว่ามันเข้าโค้งง่ายและการยึดเกาะถนนเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับถ้าใครกำลังมองหายางคุณภาพดีเหมาะกับการขี่บนท้องถนนและสนามแนะนำเป็นยาง NS ตัวนี้เลยนะครับราคาไม่แพงและคุณภาพดีหากเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถซื้อได้ที่ร้าน ยี่สิบเก้า Time นะครับหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศและสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางของ Facebook Vredestein Moto Thailand นะครับผมสำหรับการรีวิวยางเนี่ยเราก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ
ไม่กี่เหรอโอเคโอเคโอเค
ก็หลังจากที่เราไปลองตัว CBR หกร้อย อาร์ อาร์ กับยาง Vredestein นะครับ ก็ รู้สึกว่าการยึดเกาะถนนเนี่ยมันดีดีกว่ายางปกติโดยทั่วไปนะ ซึ่งเวลาเราเทโค้งอะไรอย่างเงี้ยมัน มันเกาะถนน แล้วมันไม่ไม่แถดอะบางคันแบบพอเราเลี้ยวไป
อ่า
ปุ๊บมันจะแถด
how about feel
แต่เนี้ยไม่เป็นโดยส่วนตัวนะ แล้วก็หลังจากที่ได้ลองในสนาม ผมรู้สึกว่ามันยางตัวเนี้ยมันตอบโจทย์ทั้งในสนาม แล้วก็บนท้องถนน อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะ เอายางตัวเนี้ยไปใช้งานในรูปแบบไหนก็ลองดู ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ายางตัวเนี้ยมันมีทั้งแบบสนามแล้วก็บนถนน ซึ่งสนามเนี่ยก็จะเป็นตัว NS แต่ในถนนถนนเนี่ยมันก็จะเป็นตัว ST ST นี่มันก็จะเป็นพวกเอ่อ sport touring เนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของตัว super sport บอกเลยครับเพื่อนๆว่าราคาเนี่ยจับต้องได้ราคาไม่ถึงหมื่น นะถูกป่ะตากล้องถูกไหม
Thank you very much.
อยากลองไหมอยากลองไหม
นะครับเขาก็บอกว่าเป็นการทดสอบที่ดีมากนะครับสำหรับเรื่องของ
อยากลองไหม